สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พามาดูวิธีการล้างรถนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหรถน้ำท่วมแน่ๆนะฮะมีทั้งเศษ ขยะต่างๆมีทั้งเศษโคลนเศษดินนะครับติดอยู่ในรถนะครับตามวงตามเบาะต่างๆเนี่ยโอ้ยเป็นงานหนักทีเดียวเลยทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำความสะอาดกันนะฮะด้วยการใช้ระบบการเป่าน้ำแบบแรงดันสูงแล้วก็รวมทั้งเครื่องมือต่างๆที่จะมาใช้ในการขัดด้วยแล้วกันเนาะทุกคนเอานะครับ โอ้โหดูทุกคนดูสิครับ นะครับเริ่มจากการทำความสะอาดนะครับเศษที่ต้องบอกว่างานหยาบมากๆเลยนะฮะกับการทำความสะอาดโคลนก่อนนะฮะติดกันเหนียวแน่นติดตามเบาะติดตามผนังรถติดในซอกต่างๆเยอะมากๆนะฮะต้องใช้น้ำแรงดันสูง ฉีดเข้าไปนะฮะฉีดออกก่อนนะครับเอาโคลนข้างนอกออกก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชำแหละเอาข้างในออกครับ หรือเบาะก่อนหรือเบาะหรือพวงมาลัยโอเคที่พักเท้าเอาที่รองที่เบาะนั่งเอาออกให้หมดครับ มันอยู่ตามซอกเยอะมากๆเลยทุกคนเอาสิเอาสิค่อยๆค่อยๆรื้อค่อยรื้อข้างบนก็มีครับมันติดฝังนานจริงๆนะเหมือนกับรถแช่น้ำเลยนะ น้ำคงท่วมเป็นเดือนนะลักษณะแบบนี้นะค่อยฉีดนะเห็นไหมครับตามซอกวิทยุตามซอกเครื่องเสียงนะฮะออกให้หมดครับรื้อออกมาให้หมดแล้วก็เอามาเช็ดเอามาฉีดน้ำเอามาไล่เอามาขัดใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ต้องบอกว่าเป็นงานฝีมือมากๆแล้วก็ต้องใช้ความอดทนมากๆเลยนะครับค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปรื้อมาที่พักเท้ามาดูดโคลนออกก่อนหลังจากการฉีดอยู่ข้างในตัวรถโคลนเศษดินเยอะมากๆชืบออกมาเอาออกมาแกะเครื่องเสียงสายไฟลอกพวงมาลัยเอาออกให้หมด นะครับมันมีโคลนที่อยู่ข้างในนะข้างในตัวช่วงเครื่องนะครับมันฝังอยู่ข้างในเยอะมากมันแห้งมันติดมันเกาะนะครับ ทำให้เกิดสนิมด้วยนะฮะเราจะออกมาทำความสะอาดแล้วก็ชำแหละแล้วก็ฉีดนะฮะน้ำยาขัดสนิมอะไรทุกอย่างให้มันเรียบร้อยหมดเลยโอเค โอเคเอาราวตรงข้างหน้าออกมาก่อนนะครับฉีดนะฮะน้ำยาขัดสนิมชึบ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 โอ้น้ำยาเขาดีมากเลยนะ โอเคทุกคนดูสิ เมื่อกี้สนิมเยอะมากตอนนี้เริ่มออกแล้ว เริ่มเห็นเหมือนเครื่องใหม่ๆแล้วขึ้นมาแล้วครับเอาฉีดแล้ว ขัดแล้วนะครับก็ฉีดน้ำยากันเคลือบน้ำยาเคลือบกันสนิมเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเหมือนกับการทำความสะอาดอันเก่าออกแล้วก็เคลือบป้องกันไว้ด้วยเนาะโอเคนะฮะก็ใช้ไม้ทองเหลืองในการขัด ฉีดน้ำยากัดแล้วก็ขัดแล้วก็ขัดเอาแปรงทองเหลืองขัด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 โอเคค่อยๆทำไปค่อยๆทำไป ไม่น่าจะเสร็จในวันเดียวนะแบบนี้น่าจะทำได้หลายวันนะเพราะว่ามันงานมันหนักเหมือนกันนะ การความสะอาดนะฮะการซ่อมแซมเนี่ยมันยากกว่าทำใหม่ด้วยซ้ำไปนะทุกคนเนาะ เอาสู้กันต่อไปครับค่อยขัดครับอันนี้เป็นช่วงเบาะนะช่วงเบาะมันจะฝังแน่นเข้าไปน้ำซึมเข้าไปในเบาะไงเบาะมันจะเป็นเหมือนกับฟองน้ำมาข้างในใช่ไหมมันจะดูดซึมสิ่งกับสกปรกดูดซึมกลิ่นดูดซึมสีต่างๆที่มันแทรกซึมเข้ามานะทำให้มันขัดยากแล้วก็ฝังแน่นต้องใช้เวลาขัดแล้วก็ฉีดนานถ้าไม่มีแรงน้ำแรงดันสูงนี่ก็คงจะยากอยู่นะครับ ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนครับไม่ต้องห่วงครับใช้เวลานานก็สู้กันต่อไปนะฮะเอานะครับค่อยๆฉีดครับอันนี้คือการฉีดน้ำยานะฮะเพิ่มการขัดให้มันเงาขึ้นนะฮะทุกคนนะไม่ขัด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 มันก็จะเหมือนใหม่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นดูใหม่ขึ้นทันตาเลยนะครับค่อยๆทำไปงานนี้ใช้เวลานานมากๆเห็นไหมเครื่องมือเขาเยอะนะค่อยๆขัดไปมีสว่านช่วยขัดแล้วก็ขัดตามซอกตามรูต่างๆโอ้โหนะไม่เหนื่อยบ้างหรือนะครับ แสดงว่าฝึกมาดีนะฮะเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็ทำงานได้คล่องแคล่วว่องไวมากๆครับตามรูตามร่องครับ ขัดเข้าไปขัดเข้าไปขัดเข้าไปฉีดน้ำไล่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  อ้าวนะเห็นความจริงเข้ามาแล้วใกล้จะสวยงามแล้วโอ้โหดูสิทุกคนดูสิครับ ตรงข้างในตัวก็เหมือนกันครับฉีดล้างออกนะฮะมันอยู่ตามซอกที่เราแกะรื้อออกมาแล้วมันยังมีคราบที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะตามเช็ดเข้าไปให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่นิดเดียวสู้กันต่อไปเอาสิเอามานะครับฉีดเข้าไปครับข้างในครับบริเวณที่ชุดที่เราติดเครื่องเสียงก็มีนะข้างหน้านะครับตรงข้างหน้าข้างล่างนะฮะตรงเบรกตรงคลัตช์ตรง คันเร่งนะฮะฉีดออกมาให้หมดนะครับมันมีซอก มีหลืบอะไรฉีดเข้ามาให้หมดนะครับเอาน้ำไล่เข้ามาไล่ออกมาไล่ออกมาคราบสกปรกต่างๆเศษหินเศษดินเศษฝุ่นต่างๆที่ยังติดยังยึดยังเกาะอยู่เอาออกมาให้หมดเลยอย่าให้เหลือนะเราจะทำให้เป็นรถใหม่เหมือนออกมาป้ายแดงทีเดียวเอาสิครับเอา สวยงามมากๆทุกคนเห็นไม่ใช่น้ำโอวัลตินหรือกาแฟนะครับแต่เป็นน้ำฝุ่นนะฮะที่มีการขัดออกมาน้ำโคลนนะฮะต่างๆนั้นสีมันจะเข้มข้นมากเหมือนกาแฟเอสเปรสโซ่ยังไงอย่างนั้นโอเคฉีดเข้าไปครับฉีดทั้งตัวเลยฟืบเคลือบไปเลยเคลือบโฟมนะให้มันกัดคราบสกปรกแล้วก็ทำให้ใหม่นะฮะเป็นการที่ทำให้รถใหม่รถหอมไม่มีกลิ่นอับนะฮะโอเคครับฉีดข้างในด้วยครับปุ๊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 บขัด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 ตรงกระจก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 หน้าใช้ได้อยู่นะฮะแต่ของข้างแตกแล้วนะครับโอเคขัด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 ออกมาให้หมดอ่ะตามซอกนะฮะตามชุดไฟนะครับโอเคเครื่องไฟข้างล่างบริเวณที่ติดตั้งนะฮะตรงซอกน็อต ขัดให้หมดครับโอเคนะฮะใช้เวลานานก็อดทนต่อไปเราจะเอารถใหม่มาให้ทุกคนได้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ หลังจากที่ทำงานกันมาเนิ่นนานนะครับเริ่มเห็นความจริงเข้ามาแล้วนะครับชุดต่างๆเริ่มใหม่ขึ้นแล้วก็ไม่มีคราบสกปรกมาเจือปนแล้วนะฮะคราบฝุ่นต่างๆที่เราเคยเห็นช่วงแรกไม่เห็นแล้วนะครับติดตั้งเข้าไปครับหลังจากที่เคลือบแล้วทำความสะอาดเราติดเข้าไปใหม่ครับปุ๊บประกอบเข้าไปประกอบเข้าไปสวยเริ่มสวยแล้วเริ่มเห็นแล้วสวยสวยครับนี่ไงเครื่องเสียงปุ๊บชุดไฟนะครับ โอ้โหใหม่กิ๊กเลยนะฮะโอเคพวงมาลัยคันน็อตฟึบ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 อุ้ยสวยสวยเครื่องเสียงเข้าไปครับลำโพงกระจกใส่ใหม่ด้วยนะฮะ นี่ครับทุกคนครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันนะฮะกำลังจะเป็นความจริงแล้วนี่คือรถที่ เหมือนใหม่ป้ายแดงทีเดียวครับผมนะฮะหลังจากที่ทำความสะอาดกันมาเนิ่นนานนะฮะจากรถที่โดนน้ำท่วมมา ตั้งแต่ต้นคลิปครับตอนนี้นะฮะไม่มีร่องรอยเก่าให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับอันนี้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงออกมาจากศูนย์เลยยังไงอย่างนั้นว้าว สุดยอดทำไปได้ยังไงครับเก่งมากๆครับ